วัสดีค่ะ แบมแบมค่ะ
สวัสดีค่ะจ้าจ๋าค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวเชียงคานกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงคานจังหวัดเลยนะคะ สังเกตดูว่าเออบรรยากาศนะคะ จะเป็นตึกเก่าแก่มากเลยนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นอะไรแบบอะไร แล้วเราจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นโซนบ้านเก่าๆและตึกเก่าๆนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีของกินนะคะ ที่ชาวบ้านเขาทำขายกันค่ะ
ที่ขาดไม่ได้เลยคือลอตเตอรี่ อ่า มีลอตเตอรี่
มีลอตเตอรี่นะคะ
สำหรับผู้ชอบเสี่ยงโชค
แล้วก็นี่นี่ป๊อปไอกำลังอัดรายการอยู่นะคะตอนนี้
อืม เออ
ป๊อปอายกำลังแข่งกับพี่เขา
เมื่อวานกำลังแข่งอะ
ใช่ครับ เอาเหรอ
มาเที่ยวแล้วเนี่ยแข่งบอลเสร็จมานี่เลย
เอาผมก็ขอนแก่นเหมือนกัน ผมก็ขอนแก่นเหมือนกันนะฮะ
เอาเหรอ
น้องเรียนที่ไหนครับเนี่ย
แข่งนคร
อ๋อมหนึ่งใช่ปะ
สอง
อ๋อมสองแล้วเหรอทำไมตัวดูแบบเหมือนมามหนึ่งเนาะ
ใช่เหรอ
ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่ ได้ยินเสียงเธอ เธอกลัวอะไร จับมือฉันไว้